Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะก็เกม Jurassic World the Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะอ่าในเช้าวันจันทร์นี้นะครับผมก็ ลีกก็จะจบลงสิ้นสุดลงวันนี้แล้วนะครับผมในเวลาสองทุ่มนะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังเฟียสตัวเองอยู่ก็ขอให้รีบหน่อยนะครับผมเวลาเหลือน้อยจะจัดเลยอ่ะผมก็สรุปผลลีกของผมก่อนผมก็อยู่ rank Dominator มีแต้มอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะผมอ่าอันดับที่ แปดสิบห้า นะผมก็เหลือแค่ สิบสอง ชั่วโมงกับ ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นนะอ่าก็ยังทันอยู่นะสำหรับใครที่อยู่ rank ทองนะก็ฟิตหน่อยทุกคน <laughs> อันดับร้อยมีแต้มอยู่ หนึ่งพันกับเจ็ดสิบเก้า นะผมโอ้โหไล่ผมมาแบบจะจัดแล้วว่ะก็อ่าเหลือแค่อ่าไม่ถึงร้อยดีมั้งหนึ่งร้อยฝ่าๆ <laughs> ประมาณนี้นะผมอ่ะผู้นำมีแต้มอยู่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เขาคงได้แล้วนะครับผมสำหรับผู้นำนะอู้เช้านี้ลิ้นพันกันไปหมดเลย <laughs> อ่ะก็มีแพ็คมากมายเลยนะสำหรับเช้านี้นะผมแต่ผมจะไม่เล่นอะไรเลยนะเพื่อประกันความเสี่ยง แน่นอนเลยผมจะต้องระเบิดศึกลีกอย่างแน่นอนนะผมนะ โอ้โหแพ็คนาซูโตก็น่าตีนะเอ้ยวิอิสเวทเอาดีกว่าเฮ้ยหรือว่าเล่นการ์ดทอง <laughs> และก่อนที่จะสนใจอย่างอื่นมาเล่นลีกกันก่อนดีกว่านะครับผม ก็อย่าเพิ่งกิจกรรมอ่าใหม่ๆอะไรก็ยังไม่มีนะสำหรับ Jurassic World นะก็อ่าอย่าลืมไปทำกันนะสำหรับอาชีรอนนะผมเหลืออีกหนึ่งวันกับ สิบสอง ชั่วโมงนะผมแบมบี้ยังเหมือนเดิมนะ สิบสี่ วันนะผมอ่ะมาไหนๆก็เข้ามาแล้วดวลกันซะหน่อยสำหรับเช้านี้นะผมก่อนที่ลีกนี้จะจากไปในเย็นนี้นะผมอ่าก็ยังฟื้นไม่หมดเลยว่ะทุกคน <laughs> ดวลมาเมื่อคืนนี้อ่าตีมานิดนึงนะผมเมื่อคืนนี้อ่าผมจะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็เอาตัวนี้อ่าแล้วก็เอาตัวนี้โอเคไป ลองแย่ดูก่อนว่าจะไหวหรือเปล่า <laughs> สำหรับเช้านี้นะผมไปลุยกันดีกว่านะครับอ่าก็กลับเข้ามาแล้วนะครับผมผมต้องขอดูโฆษณาซะหน่อยโอ้โห ดูฝั่งโน้นเนี่ย <laughs> แล้วเด็กโวน้ำมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหเกือบรับ damage ไม่ได้เลยทีเดียว <laughs> โอเคถ้าจะดวลกันอย่างนี้ก็ได้ สี่พัน เลยนะกองโกสุคันนะผมป้องกันหนึ่งไว้ก่อน <laughs> เออมาถึงตาแรกก็จะแพ้ซะแล้วบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวมาอ่าดาวนี่ตัวสุดท้ายใช่ไหมดาวนี่โอ้โหพลังโจมตีเยอะมากเลยทีเดียวอ้าวสับแบบเจริญ <laughs> มาเอ้ยโจมตีหนึ่งดีมากคนนี้แหละที่ฉันรอคอยให้ฉันได้เก็บ stack ซะหน่อยโอเคมา <laughs> ถ้าเก็บ stack ได้อะไรก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละมาใส่เข้ามาได้แล้ว เจ้านกแกรอืมเซราเด็กทิรัสนะผมชิบหายละโจมตีสามยังอยู่นะผม อึดทนอมตะอีกเองคาโปสุคัสไม่ใช่คาโปสุคัสไมโครโปซอรัสอ่าป้องกันสามไว้ก่อนนะผมยังไงก็ยังอยู่ <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้ง่ายๆหรอกจะบอกให้เจ้านกแกมาเลยฉันหนังเหนียวสุดๆโอเคโดนเข้าไปนะผมอะซัมไม่เป็นไรจริงด้วย <laughs> อ่ะเก็บ stack ให้เพื่อนให้หมดนะผมอ่าอย่างนี้ก็พอมีลุ้นอยู่ <laughs> พอมีลุ้นลุ้นนิดนิดอาจจะชนะได้แต่ว่าต้องอาศัยแบบว่าอ่าดวงด้วยนะครับผมต้องให้มันโจมตีสี่นะสภาพนี้เราจะได้เหลือ stack เยอะนะผมโจมตีสามกูนึกแล้ว <laughs> ว่ามึงต้องโจมตีสามเออลงไปนอนกองนะผมอ่ามาโอ้โหสองพันสี่เลยนะเยอะจัดๆเลยทีเดียวโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าแถมให้ไปเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่มีน้ำใจตายซะอย่าอยู่เลยงับเรียบร้อยลงไปนอนกอง <laughs> อย่างนี้ก็บังคับมันเอ้ยมันโจมตีแค่สี่เองวะโถเหลือหนึ่งอีกไม่ได้เรียกว่าบังคับเท่าไหร่แล้วตัวนี้ damage พันหนึ่งอ่ะโอ้โหผมต้องป้องกันสามเลยทีเดียวแพ้แล้วนะเนี่ย <laughs> อาการนี้แพ้แต่เช้าเอื้อโดนฟาดหางอ้าวไปแล้วสไปโนแรปเตอร์ของฉัน มา <laughs> หกร้อยหกสิบหกเองโอ้มันน้อยมาก การจะโจมตีให้ชนะนี่โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสาม โจมตีสี่โอ้โหผมไม่ไหวแล้วนะครับผมเอ่อถ้ามันเหลือตัวหน้าเราก็แพ้นะผมถ้ามันเหลือตัวหลังเราก็แพ้แพ้อยู่ดีอ่ะโจมตีแค่นี้พอ โอเคมันเหลือตัวหลังเราก็แพ้อยู่ดี <laughs> มันไม่โอ้ขาดไป stack หนึ่งครับผม เออบ้าบอที่สุดเลยทีเดียวเออ <laughs> แพ้แต่เช้าเลยอ่ะเจอแถวนี้ถลุมเนี่ยผม บ้าบอที่สุดเลยทีเดียวก็แพ้ stack หนึ่งของมันนะผมที่เก็บสะสมมาเรื่อยๆของมันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง <laughs> ตายเลยผมโดนเออโดนกัดก็ให้อ่าไปแล้วเพลาโลดอน gen สองของผมเออ <laughs> เรียกว่าคำรามใหญ่เลยคำรามแห่งความพ่ายแพ้ โอเคกลับมาแล้วนะครับผม ก็พอสู้ได้นะแต่ว่าอ่าของเขาจะเหนือเรานิดๆนะแต่ว่าดวงเราไม่ดีเท่าไหร่นะผมเขาโจมตีแค่สามเองในจังหวะนั้นนะผมอ่ะมาลุยกันต่อดีกว่าอ่ะไม่เชื่อหรอกว่าจะสู้ไม่ได้นะผมเอาใหม่ <laughs> เรามาเอากันใหม่โอ้โหคุราจังโหดมากเลยทีเดียวจากที่เห็นตะกี้นะผมอ่าอุ้ยเราต้องป้องกันนะเนี่ยอยู่ไม่ได้นะผม <laughs> ถ้ามันโจมตีแล้วค่าอาจิมันด้วยนะอ่าสิบสี่นะผมสิบสี่นี่อาจอ่าไม่ไหวนะอาจจะตกสิบหกกว่าด้วยนะผมไม่ใช่สิบสี่อย่างเดียว <laughs> มาป้องกันหนึ่งไว้ก่อนเอ้าเปลี่ยนตัวนี่แหละโอ้โหล่อมาพันหกเลยเดียว <laughs> โจมตีไหมไม่โจมตีโอเค อ่าเราจะต้องแบบว่า ตายชบชบชบคิดก่อนอ่ะชบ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  <laughs> คิดก่อนคิดไม่ออกเลยว่าจะเอาชนะมันยังไงนะผมโอ้โหมีทั้งไฮบริดมีทั้งอ่า legend ระดับสามนะผมโอเคโจมตีหนึ่งผมยังอยู่นะผมเอ้ยสบายอ่าตาหน้าไม่อยู่แล้วนะผมผมต้องตายแน่นอนเอ้ยป้องกันหนึ่งก็ไม่บอกอะโดเอ้ยมันมีสามเองโอ้โห เอ้ยผมตายชัวร์ โจมตีสามเรียบร้อยนะผมอือเออ อ่าโดนกัดไปแล้วทีเดียว <laughs> ไม่งั้น stack ครบเลยปะโถเอ้ยตายแล้วสามพันห้านี่ต้องกัดแบบดุๆเลยเนี่ยเอ่อโจมตีหนึ่งสองสาม สี่เลยผมโจมตียันสี่เลยนะอุ้ยพันสองโอ้โหป้องกัน ไม่อยู่แล้ววะทุกคน <laughs> ไม่อยู่แล้วว่ะแล้วโอ้โหตัวนั้นก็สองพันห้าเนี่ยอืมเก็บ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  ไม่อยู่แล้วจริงๆว่ะตายอย่าอยู่เลยนี่นะมันไส้สุดๆถ้า แพ้มา stack หนึ่งอีกแล้ว <laughs> stack ไม่พอ stack ขาดอะชาโคทำไงดีเราเฮ้ยแต่มันต้องโจมตีเราสี่เลยนะหมด stack นะผมแต่ว่าอ่านกอ้วนเราอ่าไม่ใช่นกอ้วนคอหอยพอกเราก็จะจัดการอ่าโซโนล่าไม่ได้นะผมโซโนล่าเลือดเยอะมากเลยทีเดียวเออ โจมตีสามก็น่าจะพอแล้วป่ะหนึ่งสองสามไม่พออีกอะ <laughs> ต้องโจมตียันสี่เลยทีเดียวอ่ะโอ้บ้าที่สุดเลยแพ้ stack หนึ่งจริงๆด้วยนะผมหกร้อยมันเพิ่มอีกโอ้โหตายแล้วป้องกันสามไปก่อน เพราะว่าอ่าต่อให้ผมโจมตีมันสี่มันก็ไม่ตายนะผม <laughs> เอ้ยอะไรกันเนี่ยให้มันได้อย่างนี้ดิเก้าร้อยเก้าสิบนะผมเรามีแค่อ่าบวกค่าอาจีด้วยน่าจะสามร้อยนะผมสามร้อยโจมตีสี่ไม่ถึงสองพันห้าแน่นอน <laughs> เอ้ยแพ้อีกแล้วนะครับผมให้มันได้อย่างนี้สิโอ้ชีวิตเออโดนเออซึมมาไหนๆก็จะแพ้แล้วใส่มันให้สุดไปเลยเอามันให้เจ็บปวดทรมานรวดร้าวนี่ได้แค่พันห้า <laughs> เอ้ยไม่ได้อย่างงี้ดิตายหาแล้วทีนี้โดนโซโนล่ากระทืบแน่อาการนี้ไม่น่ารอดโอ้โหวันนี้เรามาโชว์แพ้เลยใช่ไหมอ่ะแต่ผมไม่ตัดออกนะผมเพราะว่าผมไม่เมคไงแพ้คือแพ้ชนะคือชนะนะผมเออเรียบร้อยให้เห็นถึงความอ่อนด้อยของเราเออ <laughs> อ่าบางช่องเขาอาจจะตัดออกนะผมแต่ผมไม่ตัดออกนะมาเรามาโชว์แพ้กันบ้างดีกว่าไม่ใช่ว่าเออจะโชว์เทพอย่างเดียวนะผม <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้ซิวัยรุ่นเซ็งเลยอ่ะสองตาแล้วเนี่ยแต่เช้านะผมอ่าเบรกเกมเสิร์ฟหน่อยแล้วกันด้วยการที่แบบว่าอ่าผสมไอ้นู่นไอ้นี่ไปก่อน <laughs> ต้องเบรกเกมเสิร์ฟอย่างไวอ่ะอ่ะเก็บตังค์ซะหน่อยแล้วก็อ่าต้องฟักใครสักตัวหนึ่งอ่ะผมฟักอ่านาซูโตก็แล้วกันนะผมอ่ะมา ลุยต่อนะผมก็ยังอันดับเท่าเดิมนะไม่ได้เพิ่มเติมไปจากเดิมอ่าเอาตัวนี้ไปตัวตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็อิชิตันดีกว่าไม่ได้แล้วไม่พึ่งนกแล้วนกไม่มีประโยชน์เลย <laughs> เลยเล่นไปเล่นมาสงสัยผมจะคิดชื่อคลิปได้แล้วนะผมเอาเป็นว่าถ้าเราแพ้รวดในเกม Jurassic World The Game ในลีกเนี่ยจะเป็นไงดีวะ <laughs> เออมันมีเปอร์เซ็นต์แพ้รวดเหมือนกันแหละดูดิเออสามพันเลยนะข้างหลังเก้าเก้าร้อยนะผมพลังโจมตีอ่าป้องกันไว้ก่อนหืมชิบหายเลยแต่ละตัวยิ่งตัวใหม่ใหม่ที่เข้ามานี่รู้สึก damage นี่มันจะล้มถล่มทลายจริงๆเราสงสัยจะต้องโชว์แพ้แล้วว่ะทุกคน <laughs> โอเคจะโชว์แพ้ก็โชว์แพ้มาเลย ใส่เข้ามาได้แล้วแต่ฉันมากับพี่เขียวเออชิบหายแล้วมีประเด็นละมีประเด็นละ ความกดดันมันมีว่ะชิบหายแล้วมันโจมตีสี่แน่ๆนะผมแต่ว่าก็ช่างมันจะโจมตีเท่าไหร่ฉันก็พร้อมที่จะแพ้อยู่แล้ว <laughs> โจมตีสี่โอเคตายเอื้อลงไปนอนกองบ้าบอที่สุดเลยทีเดียว damage แม่งเป็นพันนะ โอเคเป็นพันก็เป็นพัน เอ่อโจมตีหนึ่งสองนะผมแล้วก็อ่าป้องกันหนึ่งสองนะผมเพราะตาหน้ามันมีแค่สามอ่ะเหลือหนึ่ง <laughs> แกคิดแล้วว่าจะจะตอบโต้ไม่ได้ตายซะนี่นะเอาเซมาอย่างน้อยๆมันมีพืชสองตัวมีอุปสรรคอยู่ ก็ยังมีแววจะชนะอยู่เหมือนกันมามันเปลี่ยนตัวชัวร์นะผมเดา เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเถอะขอร้อง <laughs> เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไม่เปลี่ยนนะผมจิตใจมุ่งมั่นผูกพันรักใหม่เปลี่ยนจริงด้วยว่ะโอเคโอ้โหมีเก้าร้อยเจ็ดสิบสองเลยลุงนี้ผมป้องกันหนึ่งดีป่ะแล้วเหลือ stack เอาไว้ดีฝ่านะผมอ่าเรามีวิธีจะชนะมันไหมก็พอมีอยู่นะผมเราต้องทำอย่างนี้เอาอิชิตันออกมานะผม แล้วก็เอาอิชิตันเนี่ยเก็บ stack นะผมโอเคอิชิตันฉันขอโทษแต่นายไม่สามารถสู้ทาเจปาโลเซพรัสได้หรอกฉันจะบอกให้พวกมันแข็งแกร่งเกินไป <laughs> แล้วเราแพ้ธาตุด้วยโจมตีหกโอเคอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดเออลงไปนอนกองนะผมก็อิชิตันมีเลือดมากกว่า damage มันนิดนึงนะผมมันก็เลยใส่เต็มนะโอเคมา อ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่เอาแล้วไงเวลาแห่งชัยชนะใกล้เราขึ้นมาทุกทีแล้วนะผมหนึ่งสองดูซิว่าเราจะชนะไหม <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันพี่เขียวช่วยผมหน่อยนี่นะ มาวัดใจกัน <laughs> เอ้ยมันได้อย่างงี้ดิผมรับ damage ได้แค่สองทีเท่านั้นนะผมผมก็เลยจำเป็นแบบว่าจะต้องป้องกันประมาณนี้มาเลย <laughs> อามัสกาซอรัส ชิบหายแล้วหนักหน่วงจัดจัดหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมไม่โจมตีเหลือหนึ่งเอาอย่างนี้ก็ได้ตัวเลยมา <laughs> มาเลยมีเจ็ดใช่ไหมมา <laughs> เอ้ยนึกว่ามันจะไม่ป้องกันนึกว่าจะเก็บไว้หมดมีแปดโจมตีเจ็ดนะผมให้มันเปิดฉากก่อนเพราะว่ามันเหนือฝ่า เอ้ย ต้มไม่ตายนะพี่เขียวอมตะสุดๆเลยทีเดียว <laughs> ลูกไงเอาพี่เขียวออกมานานแล้วจัดการมันพี่เขียวเฟี้ยวฟ้าว งับคอมันเลยนี่นะมัน เรียกว่าชะโงกหน้ามาพอดีนะผมจังหวะโอเค ชนะได้ด้วยเทคนิคการโกงล้วนๆ <laughs> ฉันแอบเขียนชื่อแกในเดธโน้ตยังไงล่ะแกก็เลยตาย <laughs> โอเค มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยเออซึม ตื่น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 โอ้โหได้ดีเอ็นเอร้อยหนึ่งหก เล่นมาต้องนานกว่าจะชนะสักทีหนึ่งเห็นไหมยากลำบากนะผมไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะการที่เอ่อผมจะมาอยู่จุดนี้แล้วก็มีแต้มแค่นี้นะผมล้มลุกคลุกคลานอยู่นั่นแหละ <laughs> อ่ะมาต่อกันดีกว่าไหนๆก็ไหนๆละอ่ะดังนั้นก็เลยแบบว่าอ่ะอยากจะบอกน้องๆทุกคนนะผมที่กำลังตีต่อสู้อยู่อ่าพยายามเข้านะครับผมอย่าไปพึ่งท้อถอยอย่าไปพึ่งยอมแพ้ มันต้องมีวันของเราบ้างแหละโอเค มันให้เราดูโฆษณาแค่สามครั้งเอง <laughs> จี เอ็ม แม่งใจร้ายชิบหายเลยอยู่นี่มา ดูต่อสู้กันหน่อยนะครับอ้า อะไรของพวกมึงวะเนี่ย โอเคผมก็เอามาถูกพอดีเป๊ะเลย <laughs> ถูกพอดีเป๊ะในที่นี้ก็คือว่าอ่านี่ไงเห็นไหมแพ้ธาตุสุดๆเลยทีเดียวมา ตัวยักษ์ใหญ่เลยทีเดียวนะซุปเปอร์เรโนไททัน <laughs> นี่มันยังไม่ร่างสุดท้ายนะมันก็โอ้โห <laughs> แม่งน่าเกรงขามสุดๆเลยทีเดียวมายูเนียจะหลบได้ไหมได้ว่ะยูเนียเอ้ยไม่ธรรมดา ป้องกันสองไว้ก่อนมันไม่ป้องกันด้วยว่ะดีแล้วนะดีแล้วที่เราป้องกันสองโอเคมาปะทะกันก็ปะทะกันเออมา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 ใส่ก็มาได้แล้วเจ้ายักษ์ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวฉันจะใช้การจุกมา จุกได้ไหมโจมตีสองนะผมยังจุกได้โอเคสบายสบายอารมณ์มาป้องกันสามไว้ก่อนใส่การจุกไปเรื่อยๆ <laughs> ชิบหายแล้วจริงๆเราเราต้องเก็บไว้สามนะเพราะว่ามันโจมตีสี่แน่ๆนะผมผมคิดเอาไว้แต่ว่าเราเอ่อเราต้องการ stack นะถ้าไม่ต้องการ stack นี่มันก็คงไม่ได้ว่ะแต่มันอาจจะเก็บไว้หนึ่งได้นะโจมตีสี่โอเค ตามเราไม่ตายอึดอมตะ <laughs> เอ่อจากที่อึดอมตะถ้าเราแกล้งป้องกันสี่อะแกล้งป้องกันสี่ไว้ก่อนดูซิมันจะโจมตีสี่ไหมผมว่ามันโจมตีสามมาทุกคน แน่ๆเลยตามสไตล์ น่าโจมตีสามจริงๆด้วยโอเคตามสไตล์อ่าแล้วเราก็เก็บไว้สี่เพราะ ได้มันป้องกันหนึ่งว่ะ <laughs> โอ้โห ชิบหายแล้วผมว่ามันโจมตีสามอีกอะมันไม่โจมตีสี่ไอ้คนเนี้ยมา ดูมาวัดใจกันโจมตีสามป้องกันหนึ่งอีกอะมา โจมตีสามป้องกันหนึ่งอีกอะ <laughs> เออผมตายทีนี้อุตส่าห์แกล้งหลอกล่อนะเรียกว่าไม่สนใจใยดีใดๆทั้งนั้น <laughs> โอเค อ่าอุ้ยน้ำมีพันแปดเลยเหรอ โอ้บ้าบอที่สุดเลยทีเดียวเออเราต้องใช้ตัวนี้โจมตีจริงๆด้วยนะโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่นะผมแล้วก็อ่าเหลือไว้ให้เพื่อนหมดเลย ต้องวัดใจกันอย่างนี้นะผมโอเคตบมันนี่แน่นี่แน่ตาย เฮ้ยจริงป้องกันก็อยู่นะเนี่ยโอ้แต่ผมกลัวมันเหลือ stack ไว้ตัวหลังไงเฮ้ยแต่มันต้องเปลี่ยนมาอ้ายลืมคิดไปชิบหายแล้ว เอออย่างงี้มันก็ล้มผมได้ดิโซโนล่าล้มได้ไหมมันต้องเปลี่ยนตัวชัวร์ชัวร์เปลี่ยนตัวมันก็ล้มได้แน่ๆอยู่แล้ว <laughs> เพราะเราไม่ได้ป้องกันเลยนะผม เอ้ยลืมไปเลยว่ามันเปลี่ยนมามีแค่สามนะผมป้องกันก็ได้โอ้ยมันเหลือหนึ่งอีกแล้ว ตายแล้วอ่า ไม่ได้ป้องกันแล้วสวนชิบหายแล้วเหลือหนึ่งใช่ไหมมา วัดใจกันสุดๆโซโนล่ามีเท่าไหร่วะไม่ใช่โซนเอ่อมีหกร้อยเอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่ห้านะผมแล้วก็หกร้อยใช่ไหม ตายแล้วถ้ามันเหลือตัวหลังผมแพ้เลยอ่ามันเหลือตัวหลังจริงๆด้วยอ่าแพ้อีกแล้ว <laughs> ให้มันได้อย่างงี้ดิโอ้ยแต่มันต้องวัดใจนะผม สามพันห้าร้อยเลยทีเดียวเยอะมากและเราก็แพ้อีกแล้วตามเคยเอ้ยอาจจะไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ก็ได้ผมว่าถึง หนึ่งพันห้าร้อยหน่อยๆ หนึ่งพันห้าร้อยหน่อยๆแน่ๆโจมตีฮะมาวัดใจกันว่าผมรอดไหม เออไม่ตายอ่ะอิชิตันโอ้ยแข็งแกร่งสุดๆแต่เราจะโจมตีถึง สามพันห้าร้อย หรือเปล่าเท่านั้นแหละประเด็นนะผมถึงนะผม สามพันหกร้อย <laughs> ตายซะตีแน่ โอ้โหรอดมาได้ว่ะอิชิตันสุดจัดจริงๆ <laughs> โอเค โอ้รอดตายอย่างปาฏิหาริย์โดยอิชิตันนะผมอาซัม ชนะสองแพ้สองโอเค <laughs> ดวงก็มีผลจัดๆเลยทีเดียวเออซัมแสดงว่ามันมั่นใจตัวเองมากเกินไปนะผมถ้ามันไม่มั่นใจตัวเองตะเกียอ่ามันเก็บ stack เอาไว้ว่าผมซวยเลยนะ <laughs> ยังไงก็สู้ไม่ได้อ่ะโอเคมายกต่อไปนะผมเออนี่นะเอาไปตัวหนึ่งโอ้โหยูเนียนายนี่ไปเป็นกระสอบทรายโดยแท้ต้องมีทีเร็กด้วยวะไม่มีทีเร็กไม่ได้วะแล้วก็อิชิตันตัวสุดท้ายของผมนะผม <laughs> ใช้จนหมดอ่ะวะ ลุยกัน มาดูคู่ต่อสู้กันซะหน่อยอุ้ยฝั่งนู้นนี่มันท่วมตัวท่วมตัวเราทั้งนั้นนะเราชนะมาได้สองตานี้ก็ถือว่าฟุกชิบหายเลยทีเดียวปกติต้องแพ้สี่เลย <laughs> อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยแต่ตัวกลางนี่เราพอสู้ได้อยู่ตัวกลางนะ ตัวหน้านี่แหละอันตรายสุดๆเลยทีเดียวเอ่อลองดูสิเอ่อป้องกันก่อนยูเนียไม่ได้แล้ว ทำไมมันมีกองโกกันเยอะจังวะ <laughs> กองโกซูคัสเนี่ยอย่างว่าแหละลีกนั้นมันแจกกองโกนะผมยังได้มาเลยทีเดียวเพราะความเก่งของเราไงใช่ไหมไม่น่าใช่ความฟุกว่ะ <laughs> มีประเด็นมีประเด็นโจมตีเหอะขอร้องเอ้ยนี่แหละที่รอคอยมันต้องโจมตีอย่างงี้เจ๋วจำสุดๆพี่เอ๋ย <laughs> พี่โจมตีมาได้แล้วฉันรออยู่นานแล้วมาเลยดูซิมันจะใส่ไหมใส่แน่เลยใส่นัวไม่กลัวแพ้อยู่แล้วไอ้คนนี้ <laughs> ใส่นัวไม่กลัวแพ้แน่ๆใส่มาเลยโจมตีสองนะครับผมยังอยู่ได้โอเค ป้องกันแม่งให้หมด <laughs> อย่าไปสนใดๆทั้งนั้นเออมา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 ใส่เข้ามาได้แล้ว ชิบหายทีเล็กผมจะสู้อ่าสไปโนเจนสองไม่ได้นะผมอ่าเหมือนใน Jurassic Park ภาคสองเลยทีเดียว <laughs> เออที่ทีเล็กมันสู้เออสไปโน gen สองไม่ได้นะผมเออชิบหายไอในเรื่องนั้นมันไม่ใช่ gen สองเว้ยในเรื่องมัน gen แรกแต่ว่าอ่าโอเคโอเคจะ gen ไหนก็ช่างอะมา มีสี่นะผมผมว่ามันโจมตีสาม แน่นอนเลยเหลือไว้หนึ่งตามสูตรของพวกมัน <laughs> ไม่รู้เป็นเป็นสูตรที่แบบว่าใครเป็นคนคิดไม่รู้สูตรหนึ่งเนี่ยเป็นซีอิ๊วเหรอโอเคเรียบร้อยผมตายไปนะผมยูเนียอ่ะมาทีเร็ก อ่าเหลือหนึ่งใช่ไหมไม่ต้องกลัวเราก็เปลี่ยนน้ำมาซึม โอ้โหสามพันแปดเลยนะถ้าสามพันหกยังพอคุยนะหนึ่งสองสามสี่นี่ไงถ้าเราโจมตีสี่เนี่ยมันสามพันหกนะครับผมสี่ห้า อ่าผมว่ามันจะเหลือตัวแรกว่ะ อ่ะ ตัดสินใจเลยถ้าเกิดว่ามันเหลือไว้ตัวแรกอ่าเราอ่าเราแพ้ ถ้ามันเหลือไว้ตัวอ่าเหลือไว้ตัวหลังจริงๆด้วย <laughs> โอเคนี่นะกัดเข้าให้ถ้าเหลือไว้ตัวหลังก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่มา เพราะว่าบีบไงบีบไงอุ้ยมันก็ยังเหลือหนึ่งอยู่ดีว่ะอีกแล้ว <laughs> โอ้มันโจมตีสี่มันล้มเราได้แล้วว่ะโอเค ชิบหายแล้วเหลือหนึ่งอีกแล้วเอ้ยเลือดเราน้อยเกินไปอึ๊บ ตายอิชิตันมา ทีเร็กแล้วสินะเราต้องโจมตีสามนะผม เหลือ stack หนึ่งโจมตีหนึ่ง โอ้โหแปดร้อย โจมตีหนึ่งโจมตีสองผมว่ามันเหลือไว้ตัวหลัง <laughs> ผมว่ามันเหลือไว้ตัวหลังเอ่อป้องกันหนึ่งสอง สาม สี่อะ เอ้ยมันเหลือไว้ตัวแรกชิบหายแล้วเอ้ยมันเหลือหนึ่งนี่แหละมันเลยเดายากนะผมมา <laughs> โอเคมันได้อย่างเงี้ย เอาเปลี่ยนตัวนะครับผมชิบหายแล้วแต่ stack เราไม่เหลือแล้วนะ stack หมดเลยนะผมโจมตีไม่โจมตีว่ะโอ้ผมแพ้แล้วนะเนี่ยอ่าช่างมันเก็บ stack ให้หมด โอเคมันมีหกนะครับผมชิบหายแล้ว แพ้ชัวร์มีห้าเองมีไม่ถึงหกนะผมแต่ป้องกันสี่ผมก็แพ้แล้วนะสู้ไม่ได้นะผม ทำไงดีวะเนี่ย โจมตีสี่อ๋อมันยังจะเก็บไว้หนึ่งอีกเออสูตรหนึ่งของมันนี่มันหนึ่งตลอดจริงๆ <laughs> แพ้เลยนะครับผมโอเค อ่ะเช้าๆก็เอาแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะผมเพราะว่าอ่าก็สู้นัวเนียดูเดือดไปแล้วก็อ่าแพ้มั่งชนะมั่งนะแต่ว่าก็แต้มก็ยังเดินเหมือนกันนะตอนนี้ก็มีแต้มอยู่อ่าหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมก็อุ้ย ผู้ตามตามมาจิตๆเลยทีเดียว หนึ่งพันเก้าสิบ แล้วนะผม <laughs> ก็ห่างกันอยู่อ่าอุ้ยสองร้อยฟาโถเอ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่ถึงวะ <laughs> ไม่ถึงสองร้อยฟานะผมห่างกันอ่าร้อยฟาฟานะผมอ่ะพอจริงๆแล้วนะสำหรับเช้านี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับไปตีลีกเหมือนกันหรือเปล่านะผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่อยู่แรงอะไรนะผมเล่าสู่กันฟังได้นะกับความโหดเหี้ยมอำมหิตของลีกนี้นะอ่ะไปจริงแล้วนะผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ